5 เมนูจาก KFC ที่อยากให้เอากลับมาขายอีกสักครั้ง 1. ข้าวผัดเขียวหวานไก่กรอบ ก่อนที่จะมาเป็นข้าวผัดเขียวหวานไก่กรอบแบบที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนี้ เริ่มแรกเลยตัวข้าวจะเป็นข้าวผัดพริกแกง top ด้วยไก่ป๊อป ผักสามสีและราดด้วยน้ำแกงเขียวหวาน ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนไปเป็นข้าวขาว ไก่ป๊อป และราดแกงเขียวหวานเท่านั้น 2. ข้าวไก่กรอบ spicy lemon เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ได้เห็นแล้วในสารระบบของ KFC ข้าวสวยร้อนๆทานกับไก่กรอบและกระดูกชิ้นโต กินคู่กันกับซอสเลมอน ตัดเลี่ยนได้ดีเลยทีเดียว 3. Twister Twister ไม่ใช่แอปนกฟ้าแต่อย่างใด แต่มันคือเมนูที่เคยขายใน KFC ช่วงหนึ่งเลยล่ะ ซึ่งทำมาจากแป้งพับ ห่อหุ้มไก่กรอบชิ้นยาว ผักกาดแก้ว มะเขือเทศ และราดด้วยซอส spicy lime กัดเข้าไปคือฉ่ำมาก เชื่อว่าเมนูนี้ต้องเป็นเมนูในใจใครหลายๆ คนอย่างแน่นอน 4. กุ้งอบวุ้นเส้น stick นอกจากจะขายไก่ทอดแล้ว ยังมีเมนูกุ้งที่บอกเลยว่าอร่อยมาก แป้งทอดกรอบสอดไส้ด้วยกุ้งอบวุ้นเส้นแน่นๆ กัดเข้าไปคำแรกเจอไส้เลย ใครที่ไม่ทันเลยคิดถึงเมนูนี้ สามารถกินโดนัทกุ้งแทนก่อนได้เลย 5. Fish Finger เรียกได้ว่าเป็นเมนูขวัญใจเด็กๆหลายๆคน เพราะเขาเป็นปลาทอดแบบ stick ชิ้นพอดีคำเซตหนึ่งจะมี 3 ชิ้น ทานคู่กับซอสสูตรเฉพาะ เป็นรสชาติที่หาทานไม่ได้ทั่วไปอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเมนูจาก KFC ที่อยากให้เอากลับมาขายใหม่อีกสักครั้ง เชื่อว่ายังมีเมนูอีกมากมายที่ทุกคนคิดถึง และใครที่มีเมนูอื่นๆอีก สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชม